มาอัปเดตสินเชื่อแทนคุณจากธนาคารธกส.จะลงลึกรายละเอียดของสินเชื่อ คุณสมบัติเงื่อนไข ดอกเบี้ย และช่องทางการสมัคร รวมไว้ในคลิปนี้แล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI คลิปนี้จะต่อเนื่องจากเดือนที่แล้ว ที่ได้ทำคลิปแนะนำสินเชื่อแทนคุณของธนาคารธกส.ขอย้อนรายละเอียดนิดนึงค่ะ ธนาคารธกส.ได้ขานรับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้แก้ไขหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืน จึงได้ออกมาเป็นสินเชื่อแทนคุณเพื่อหนุนทายาทสานต่อการทำการเกษตร ซึ่งจะมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ลูกค้าสูงอายุที่มีหนี้สินเป็นภาระหนัก มีความจำเป็นจะโอนทรัพย์สิน และหนี้สินเพื่อให้ทายาท โดยธนาคารธกส.จะจ่ายสินเชื่อให้กับทายาทเพื่อปิดชำระหนี้เดิมที่มีอยู่กับธกส.ข้อ 2 เพื่อสนับสนุนจูงใจทายาทลูกค้าสานต่อการประกอบอาชีพการเกษตร หรืออาชีพนอกภาคการเกษตร ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในการดำรงชีพสำหรับข้อ 3 เพื่อสงวนสิทธิ์ในที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างเดิมของบุพการี หรือบุคคลในครอบครัวต่อไปค่ะ ไปดูคุณสมบัติค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะ จะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อ 1 เป็นลูกค้าประเภทเกษตรกรและบุคคลของธนาคาร ข้อ 2 เป็นทายาทลูกค้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตราที่ 1629 ข้อ 3 ลูกค้าสูงอายุจะต้องมีที่ดินจำนองเป็นหลักประกันเงินกู้ของธนาคาร ข้อ 4 ทายาทลูกค้าจะต้องมีอายุไม่เกิน 60 ปี ข้อ 5 เป็นทายาทผู้ได้รับสิทธิ์ในการรับโอนสินทรัพย์ของผู้กู้ที่จำนองไว้กับธนาคารธกส.ข้อ 6 ไม่เป็นลูกค้าที่ธนาคารเรียกคืนเงินกู้ สถานะดำเนินคดีตัดหนี้ศูนย์และล้มละลายมาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ คือข้อ 7 ลูกค้าและทายาทมีความสมัครใจและมีความประสงค์ให้ธนาคารช่วยเหลือ ต่อไปค่ะ มาดูลักษณะเงินกู้ที่นำเข้าร่วมโครงการค่ะ 1. ต้องเป็นหนี้ของลูกค้าสูงอายุที่มีอยู่กับธกส.หนี้สินเป็นภาระหนัก ไม่สามารถชำระหนี้ได้ด้วยตนเอง ข้อ 2 เป็นสัญญาหนี้สถานะปกติ หรือสถานะหนี้ค้างชำระ ข้อ 3 ไม่เป็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ หรือเงินกู้สินเชื่อ OD เงินกู้ประเภทเงินฝากเป็นประกัน และโครงสร้างนโยบายของรัฐที่ใช้เงินทุนของรัฐ หรือสัญญาที่ไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการตามธนาคารกำหนด ต่อไปค่ะมาดูวงเงินกู้ จะขึ้นอยู่กับการประเมินศักยภาพของทายาท แต่จะไม่เกินหนี้คงเหลือเดิมของบุพการีต่อไปค่ะมาดูอัตราดอกเบี้ยต่อปีกันบ้างค่ะ จะแบ่งออกเป็น 2 สัญญาด้วยกัน 1. สัญญารวมดอกเบี้ยเดิมร้อยละ 0% 2. สัญญารวมเงินต้นเดิม ถ้าปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 จะเท่ากับ MRR ซึ่งปัจจุบัน MRR ของธนาคารธกส.จะอยู่ที่ 6.975% ต่อปี แต่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยประเภทนี้จะไม่คงที่ค่ะ จะขึ้นลงตามการประกาศของธนาคาร ต่อไปค่ะมาดูปีที่ 6 ถึงปีที่ 10 อัตราดอกเบี้ยจะเป็น MRR -1% และปีที่ 11 ขึ้นไป อัตราดอกเบี้ย MRR จะลบ 2% ค่ะ ต่อไปค่ะมาดูระยะการผ่อนชำระคืนจะแบ่งออกเป็นตามสัญญาค่ะ 1. ถ้าสัญญาดอกเบี้ยเดิม การกำหนดชำระไม่เกิน 15 ปี ถ้าสัญญารวมเงินต้นเดิมกำหนดไม่เกิน 15 ปีพิเศษไม่เกิน 20 ปีค่ะสำหรับระยะโครงการนี้นะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 67 ปีหน้าเลย และสำหรับช่องทางการสมัครนะคะ ท่านสามารถสมัครได้ที่ธนาคารสาขาธกส.และนี่ก็จะเป็นสินเชื่อแทนคุณจากธนาคารธกส.ค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะ THANYARAT จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ